สวัสดีครับ เรากลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ กับผม ช่อง Nakarin Channel Z นะครับ วันนี้ผมก็จะมานำเสนอนะครับ เกี่ยวกับวิธีการ ปะยางนะครับ ปะยางรถมอเตอร์ไซค์นะครับ พอดีรถผมนะครับ เมื่อวานนี้นะฮะไปเหยียบตะปูมานะครับ เหยียบตะปูมานะครับ วันนี้ก็จะมาทำการปะนะครับ ปะแบบใช้ตัวหนอนนะครับ ตัวหนอนหรือใช้ไหมนะครับ แทงนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า วิธีการปะยางมอเตอร์ไซค์โดยใช้ตัวหนอนทำกันยังไงนะครับ ไปดูกัน อ่าก่อนอื่นเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์ที่จะต้องใช้นะครับสำหรับการปะยางนะครับ ก็จะมีชุด อ่า เป็นชุดปะยางนะครับ ตัวหนอนนะครับ อันนี้ผมซื้อมาจาก ดี ไอ วาย นะ จาก ดี ไอ วาย นะครับ ราคาถ้าจำไม่ผิดอยู่ประมาณ ยี่สิบห้า บาทนะครับ ยี่สิบห้า บาทหรือ สามสิบ บาทนี่แหละ ผมจำ จำไม่ได้เนาะ ซื้อมาติดบ้านไว้นานแล้วนะครับ แล้วก็อุปกรณ์อีกชิ้นหนึ่งนะครับ ก็คือคีมนะ คีมนะครับสำหรับดึงตะปูนะครับ ตะปูที่มันปักที่ล้อยางเราอะนะฮะ นะครับ ก็เดี๋ยวไปดูแผลนะครับ แผลที่ที่รถยางรถกันนะครับ ก็เป็นรอยตะปูตรงนี้นะฮะนะครับ ตะปูนี่นะ โดนตำมาเมื่อวานนะครับ มันก็ยังไม่ไม่รั่วเลยทีเดียวนะครับ ลมลมยางก็ยังมีอยู่นะครับ เพราะเพราะผมเติมทิ้งไว้นะ แต่เมื่อวานก็ยังไม่ซึมนะครับ ยังไม่แบน แต่วันนี้เดี๋ยวจะมาเอาตัวหนอนแทงนะครับ แทงเพื่อปะมันนะฮะอ่าก่อนอื่นเลยนะครับ เดี๋ยวก่อนที่เราจะทำการถอนตะปูออกนะครับ เดี๋ยวเรามาแกะแกะอุปกรณ์ เจ้าตัวหนอนแล้วก็เหล็กนะครับ ชุดนี้นะครับ พร้อมกาวนะครับ ออกมาเตรียมไว้นะครับ รอเลยนะครับ แกะออกมาในชุดปะนะครับ ก็จะมีอ่าเป็นเหล็กตัวนี้นะครับสำหรับแทงนำร่องนะครับ ตอนที่เราแกะตะปูออกมาแล้วนะฮะถอนตะปูออกมาแล้วให้เอาเหล็กตัวนี้นะครับ แทงนำร่องเข้าไปนะครับ เพื่อเปิดบาดแผลนะครับนะครับ แล้วก็อุปกรณ์ตัวที่สองนะครับ ก็จะเป็น อ่าเหล็ก ลักษณะนี้นะครับเป็นปาก ปากแฉกแบบนี้นะเป็นปากมีร่อง อ่ารูเนี้ยนะครับสำหรับเอาไว้ร้อยไหมนะครับ ร้อยไหม นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะร้อยให้ดูนะครับทำยังไง นะครับก็จะเป็นเหล็กนำไหมเข้าสู่ยางนะครับบาดแผลยางเพื่อเพื่อปิดปิดรอยนะครับ อันนี้อันที่สามนะครับก็คือกาวนะครับ เป็นกาวที่จะต้องใช้นะครับ มาในชุดเดียวกันนะครับ อันที่สี่ นะครับนี่คือตัวไหมนะครับเป็น ให้มาทั้งหมดสาม สามเส้นด้วยกันนะ ชุดหนึ่งก็น่าจะใช้ได้ประมาณสามครั้งนะครับ นะ ตรงนี้เดี๋ยวผมก็จะทำการเตรียม ร้อยไหมไว้เลยนะครับแกะ แกะไหมออกมาตัวหนึ่งนะครับ ตัวหนอนหรือไหมเนี่ยนะ แกะออกมา โอ้เหนียวมาก ขนาดจะเป็นยางนะครับแกะออกมาได้เลย นะครับ แกะออกมาปึ๊บนะครับ แล้วก็ร้อยไว้นะ ถ้าถ้าผมปะอ่ะ วิธีของผมนะครับผมก็จะร้อย ไหมรอไว้เลยนะ เพราะตรงนี้ผมไม่มีที่สูบลมนะครับ ก็จะใช้ เวลานะครับความรวดเร็วนะในการปะนะครับเพื่อไม่ให้ลมยางออกออกมาเยอะ นะ เพราะเดี๋ยวจะขี่ออกไปเติมลมไม่ได้นะครับ ก็ดึงไหมไปเลยนะร้อยร้อยให้ อยู่กึ่งกลางในลักษณะนี้นะครับ ในลักษณะนี้นะ นะครับ เตรียมไว้นะครับ เดี๋ยวก่อนจะเอาตะปูออกเดี๋ยวผมขอ เปิดกาวไว้รอก่อนดีกว่านะเดี๋ยวเผื่อจะได้ใช้ง่ายๆนะ เจาะรูกาวไว้รอเลยนะครับ ปึ๊บ เอ เรียบร้อย มาทำการ ดึงตะปูออกกัน ต่อ อ่ะยาวมากนะครับ เข้าลึกเลยทีเดียว โอ้โห พอเราถอนตะปูออกมาแล้วนะครับลมก็จะออกนะครับให้เราแทงนะครับ แทง แทงเหล็กนำร่องนะครับแทงเข้าไปเลยนะครับ ให้ดึงเข้าดึงออกนะครับ เพื่อเปิดบาดแผลนะ โอเคทีนี้ก็ บีบกาวนะครับ บีบกาวลงไป นะครับ ดึง นะครับกาวใส่ลงไป โอเค ครับ กาวหยอดลงไปที่ตัวนำ ตัวเหล็กนำเลยนะครับ ครับดึงเข้าดึงออกนะครับให้บาดแผลมันลื่นนะครับ นะครับ เอาเหล็กนะครับ ออกแรงนิดนึงนะครับ งัดตัวหนอนนะครับ เข้าไปจมเลยนะ พอตัวหนอนเข้าไปแล้วนะ ให้ดันเข้าไปนะครับ ให้เหลือปลายตัวหนอนประมาณสัก เซนเซนหนึ่งครับเซนหนึ่ง นะครับ พอดันเข้าไป เหลือปลายตัวหนอนประมาณสักเซนหนึ่งก็ให้เราดึง เหล็กนำตัวหนอนออกได้เลยนะครับ ก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ ปลายตัวหนอนก็จะอยู่ประมาณนี้เนาะ ครับ โอเค นะ โอเคมาดูกันนะครับ นี่นะครับ <laughs> ตัวสร้างบาดแผลนะครับให้กับ เจ้า ล้อยางรถของผมนะ น่าจะเป็นลวดเชื่อมนะครับลวดเหล็กเชื่อมนะ แทงเข้าไปลึกพอสมควรนะครับ นะ ก็แต่ตอนนี้ผมทำการแทงตัวหนอนเข้าไปเรียบร้อยแล้ว ที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวรอเวลาให้กาวแห้งนะครับตรงนี้นะครับส่วนปลายที่เหลือเนี่ยนะครับเดี๋ยวเราเอาคัตเตอร์นะครับ มาตัด ตัดออกนะฮะ ตัดออกให้เหลือ คาบาดแผลไว้ประมาณนี้นะครับประมาณ ครึ่งเซนนะครับทิ้งไว้เลยเดี๋ยวเวลารถมันวิ่งนะครับล้อมันวิ่ง บดไปกับพื้นเนี่ยนะครับ รอย ตัวหนอนมันก็จะสนิทนะครับแนบไปกับตัวยางเองนะครับ ปล่อยได้เลยเนาะ ตรงนี้เดี๋ยวทิ้งไว้สักพักนะครับสิบนาที แล้วเดี๋ยวเรามาดูเช็คกันว่า ยังมีรอยรั่วซึมมีลมซึมออกมาอีกไหม นะครับ โอเคนะครับหลังจากที่เรา รอให้กาวมันแห้งนะครับ มาสักระยะหนึ่งแล้วนะครับใช้เวลาพอสมควรแล้วเนาะเดี๋ยวเรามาเช็คดูกันนะครับว่า ยังมีรอย ลมรั่วซึมออกมาจาก แผลที่ปะ ไว้หรือเปล่านะครับ โดยการ ผมจะใช้ป๊อกกี้นะครับ ป๊อกกี้ผสมเป็นน้ำผสมสไลด์นะครับฉีด ฉีดเข้าไปเลย นะครับฉีดเข้าไปดู ฉีดไปเยอะๆนะครับ สังเกตนะฮะ ถ้ารั่วนะครับรั่วซึมจะมีฟองฟู่ๆออกมาเลยนะครับ นะ เห็นไหม นี่นะ ดูนะครับ นิ่งนะครับแสดงว่า อ่า ตัวหนอนตัวนี้ใช้ได้นะครับ ที่เราทำการปะไปนี่คือ โอเคเลยทีเดียวไม่มีลมรั่วซึมออกมานะครับ ก็เป็นอันว่าใช้ได้นะครับ นะครับอันนี้ผมแนะนำเลยนะครับ อุปกรณ์ตัวนี้นะครับ สำหรับคนที่ใช้รถนะครับไม่ว่ารถใหญ่หรือว่าเป็นรถ มอเตอร์ไซค์นะครับควรมีติดรถไว้นะครับหรือว่าติดบ้านไว้นะครับ เวลาออกไปเที่ยวไหนหรือว่าขี่รถออกไป ทำธุระอะไรนะครับ รถเราไปเกิดปัญหาเหยียบอะไรเข้านะครับ โดนตำยางแบนนะครับเวลา มีปัญหาขึ้นมานะครับแบบนี้นะครับเราเข็นไกลนะครับเหนื่อยนะบางทีกว่าจะเจอร้านปะยางเราก็ ลำบากนะครับถ้ามีตัวนี้ติดติดรถไว้หรือว่าติดบ้านไว้เราก็สามารถทำเองได้นะครับ อันนี้ก็ฝาก ไว้ ให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับ เผื่อเป็นประโยชน์นะ ตรงนี้ ก็คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับถ้ายังไงอย่าลืมติดตามช่องผมนะครับ Nakarin Channel Z นะครับคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ